โอเคก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนปลดแบน Free Fire นะครับทุกคนโอเค ก็วันนี้ก็จะมาสอนปลดแบน Free Fire นะครับทุกคน ไม่โดนแบนไม่โดนแบนซ้ำแน่นอนนะครับทุกคน โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับว่า โดนแบนไหมนะครับ ทุกคนโอเค เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับ ทุกคนโอเค โอเค เดี๋ยวผมจะ เข้าเกมให้ดูนะครับ ทุกคน นี่นะครับ ทุกคนก็ บัญชีคุณถูกระงับนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ทุกคนก็ บัญชีคุณถูกระงับนะครับ ทุกคน โอเค ก็ ติดแบนนะครับ ทุกคนนะครับ โอเค ก็ กดออกมาเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาสอนปลดแบนนะครับ ทุกคนโอเค ให้เข้าไปที่ Play Store นะครับ ทุกคนก็เป็นแอปตัวนี้เลยนะครับ ทุกคน สามารถดาวน์โหลดใน Play Store ได้เลยนะครับ ทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวกดติดตั้งเลยนะครับ ทุกคนก็ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จให้กดเปิดเลยนะครับ ทุกคน โอเคแล้วกดอนุญาตไปเลยนะครับ ทุกคน โอเค แล้วกดสีฟ้าๆนะครับ ทุกคนโอเค แล้วมันก็จะเด้งมาให้เราดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ทุกคนเราก็ดาวน์โหลดอีกตัวนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเค ก็ ถ้า ของใครก็ แบบ อะไรนะเขาเรียกว่า บางอันก็ได้โหลดแอปเดียวนะครับ ทุกคนแต่ของผมได้โหลดสองครั้งนะครับ ทุกคนโอเค โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดเลยนะครับ ทุกคนโอเค แล้วกดอนุญาตไปเลยนะครับ ทุกคน โอเค แล้วกดเพิ่ม Free Fire มาเลยนะครับ ทุกคนทุกคนเห็นไหม มันเป็นรูปบวกอ่ะทุกคนโอเคแล้วกดบวก Free Fire มาเลยนะครับ ทุกคนโอเค เมื่อบวก Free Fire มาเสร็จนะครับ ทุกคนให้กดเข้า Free Fire เลยนะครับ ทุกคน โอเค เมื่อบวก Free Fire มาเสร็จ ให้กดเข้าไปที่ Free Fire เลยนะครับ ทุกคน โอเค กด แล้วกด ตัวนี้นะครับ ทุกคนโอเคแล้วกดอนุญาตไปเลยนะครับ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็รอมันเข้าสู่เกมนะครับ ทุกคน โอเค ตอนนี้ก็รอมันนะครับ ทุกคน ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวสารการสอนปลดแบนแพทใหม่นะครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ทุกคนโอเค ก็ ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าสู่เกมนะครับ ทุกคน ผมบอกเลยว่า ไม่โดนแบนซ้ำแน่นอนนะครับ ทุกคนก็โอเค ไม่โดนแบนซ้ำนะครับ ทุกคนถ้าโดนแบนซ้ำเยอะๆจะ ทำให้เราเล่น Free Fire ไม่ได้เลยนะครับ ทุกคนโอเค นะครับ กดยืนยันอะไรไปเพื่อเข้าเกมนะครับ ทุกคน โอเค แล้วกดอัปเดตไปเลยนะครับ ทุกคน โอเคก็ผมบอกเลยว่าสามารถปลดแบนได้จริงๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับว่าปลดแบนได้ไหมนะครับผมบอกเลยแอปตัวนี้สามารถปลดแบนได้จริงๆนะครับทุกคนโอเคก็เมื่อกี้นี้ที่ไอ้นั่นนะทุกคนเพราะว่ามันซูมไม่ได้นะทุกคนโอเคก็กดล็อกอินไปเลยนะครับทุกคนเมื่อเข้ามาก็กดล็อกอินแล้วกดเข้าสู่เกมเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะล็อกอินไปทางด้านของรูปผมผมเรียกว่ารูปอะไรรูปคนนะครับทุกคนรูปคนนั่นแหละเออมันเป็นกาเหมือนคนน่ะทุกคนผมก็เลยเรียกว่ารูปคนน่ะทุกคนโอเคผมจะล็อกอินเป็นทางนี้นะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากล็อกอินทาง ไอ ดี หลักก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับทุกคนไม่โดนแบน ไอ ดี แน่นอนนะครับทุกคนก็แต่ทางที่ดีอย่าล็อกอินเลยก็ได้นะครับอย่าอย่าล็อกอิน ไอ ดี หลักนะครับทุกคนก็มันอาจจะมีเสี่ยงโดนแบนบ้างนะครับทุกคนก็ทางที่ดีให้เราเล่น ไอ ดี กากดีกว่านะครับทุกคนก็ถ้าโดนแบนไปก็เราก็ไม่เสียดายนะครับเพราะมันเป็น ไอ ดี ไก่นะครับทุกคนโอเคก็ตอนนี้ก็เข้ามาสู่เกมได้แล้วนะครับทุกคนก็สามารถเล่นแรงได้ปกติเลยนะครับทุกคนก็โอเคก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับทุกคนก็โอเคส่วนคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคน